สวัสดีครับพบกับผมช่องช้างน้องพรรษาวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับ วันนี้พามาดูพังศรีนวลนะครับ วันนี้ ปางอยู่ใกล้ๆกันนะครับเลยขี่รถมา ดูพังศรีนวลกินหญ้าเล่นเฉยๆนะครับ วันนี้ ว่าจะมาหาควานโหนงด้วยนะครับ วันนี้ควานโหนงไม่อยู่ไปทำโรงทานนะครับ วันนี้ควานโหนง อยู่ในช้างนะครับ วันนี้ พังศรีนวลก็ขึ้นมาอยู่ที่น้องพรรษานะครับ ที่เก่าน้องพรรษาอยู่ นี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับ ลูกค้าก็ไม่ค่อยมีนะครับ ช่วงนี้ ช้างนี่จะยืนกินหญ้าทั้งวันแล้วครับ ดูหญ้าครับ เขียวสวยงามมากเลยครับ นี่ครับบรรยากาศ ช่วงสายๆหน่อยนะครับ นี่เป็นหญ้าครับก็ตัดมาใส่รถใส่ไว้นะครับ เป็นหญ้าใบข้าวเขียวๆสวยๆนะครับนี่ นี่ครับพังศรีนวล อายุก็ประมาณ 50-60 ปีแล้วนะครับนี่ พังศรีนวลเป็นช้างมาจากลำปางนะครับ กินหญ้าดีมากเลยครับ ช้างเชือกนี้ มานั่งชมพังศรีนวลกินหญ้ากันนะครับ นี่ครับดูกันไปเรื่อยครับ ดูหญ้าเขาครับเขียวขจีมากเลยครับ พังศรีนวลนี่เป็นช้างมาจากลำปางนะครับ มาจากอำเภอแม่เมาะ ส่วนมากช้างอยู่นี่จะเป็นช้างมาจากภาคเหนือนะครับ
เห็นอาบ่ บอกให้มันมาเอาแนวกินมานำบอกให้มันมา ง่ายสิพามันไปธุระจะเข้า
นี่ครับเวลากินก็ต้อง
เอาแนวกินมาฝากหน้าน้ำเด้อ
ตีหญ้าให้หักก่อนนะครับ
นะฝากแม่นาโน
กินทั้งวันนะครับอย่างนี้ครับ ส่วนมากจะให้กินหญ้าครับช่วงนี้ อันนี้เป็นพังบัวตองนะครับ แล้วก็พังทองหมื่นนะครับ นี่ครับ วันนี้ล่ามสองขานะครับถ้าไม่ล่ามสองขาไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาชอบโยนสับปะรดใส่กันนะครับช้างบางตัวก็ไม่ถูกกันนะครับ นี่ตานันกำลังมานะครับตานัน บรรยากาศนะครับช่วงสายๆหน่อย สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ FC ที่ให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ